หมออีแดงคำแรงมีบอกพี่มา โอสะเนหามันตาเจ้าอยู่แห่งไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหนพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงเรานัดกัน วันนั้นว่าจะมารอ ลืมแล้วบ่ ลืมอายแล้วบ่
มาขอมาล้านต้องขอ
เที่ยวเป็นรอบก่อน คือว่าดีครับ
บริรัตเลย
โอ
ผมเอค้รับผมเอครับ
โอ้ผมเออันนี้เอเนาะ
ครับครับผม
อันนี้โอ
โอครับครับ
โอ นะครับโอโอสายัน
ถูกต้องครับ
เอสัญญา
ครับผม
นี่แหละครับเอาให้ศิลปินแนะนำตัวจังหน่อยครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสู่ขู่สู่คนครับโอครับ
เอครับ
คู่แฝดโอเอ โดนที่ปีเทือเฮ้าบ่ได้มาพอกันในรูปแบบคอนเสิร์ตนะครับ หลายๆเทือหลายๆหม่องเขาบ่ได้พอกันมื้อนี้
ครับ
ถือว่าเป็นโอกาสอันดี
เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่หมอลำเพชรลำเพลิน
ที่มื้อนี้เคินว่าคืนกำไรให้กับแฟนคลับแฟนเพลงที่คอย support ในทุกงาน
ครับ
นะครับโดยเอาคู่แฝดโอเอมานะครับให้พี่น้องได้ชมได้มวลได้บันเทิงกันในมื้อนี้นะครับ
ครับ โอ้นี่โอเอนี่ก็
พูดว่า อันนี้อ้ำ เอาพี่น้องครับโอ้เสียงกลองขนาดเลยสถานที่คับแคบนิดนึง
ครับผม
ครับอาจจะ feedback
ครับ
เอาครับเอาตามสภาพมัน
โอ้ วงใหญ่ดีครับไป
แต่โบแมนวงหน่อยครับวงใหญ่
อลังการมากเลยผมครั้งแรกเลยที่นี่
เออ
เอาพี่น้องซื้อบัตรซื้อปีซอยกัน
ต้องกีตาร์ต้องครับ ครับ ได้มื้อนี้ได้ข่าวว่ามีกลุ่มปิดกลุ่มเปิดนำโนไอ
เมื่อนี้พอดีเฮา stream ไลฟ์สดผ่านทางเพจ
ครับ
ลำเพลิน
ครับ
ในกลุ่มปิดครับ
ในกลุ่มปิด
พี่น้อง บอสนับสนุนกันเข้ามาบอได้เบิ้ง
บ่ได้เบิ่งครับ
คู่แฝดเลยครับ
หรือพี่น้องท่านใดมาบ่ฮอดจอดบ่ถึง
ครับ
สนับสนุนกลุ่มปิด
แมนครับ
เท่าไหร่ครับ
129 คะแนน
129 คะแนนพิซซ่าถาดหนึ่งยังแพงกว่า
ใช่แล้วครับ
พี่น้องครับสนับสนุนกันครับพี่น้อง สนับสนุนพี่น้อง ทางหมอลำเพชรลำเพลินนะครับคู่แฝดโอเอ
แมน
ครับ
มือแรกแน่นอนครับจวดจ้าดฟาดบึ้ม
ครับ
ถือว่าเป็นโปรโมชั่นพิเศษให้กับคณะกรรมการท่านเจ้าภาพครับมื้อนี้
ครับ
ครับผม
เจ้าภาพเพิ่นบ่ได้จ้างนี่
มองมอง
ครับ
มอง
มื้อนี้หมอลำจัดให้มาคุ้มค่าบ่ครับจ้างหมอลำเพชรลำเพลินได้คู่แฝด
มองมอง บอก บอกครับพี่ฟังขวามือตัวมาหาเขาอีกหน่อยนึง
โอเอพร้อมครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
แล้วผมพีเอครับบิดมาทางเข้ามาข้างในนิดนึงออกนอกเลย
เอา แต่ก็เขาหูแล้ว
เอาแล้วไปใช้เฮาคันแล้วแล้วสิให้ศิลปินได้เศร้าเช็คนะครับเอาจักสามผลงานก็ได้เนาะ
ได้ครับผม
คิดว่าได้เบิร์ดสุเพลงอยู่นักดนตรีเฮาแม่นบ่เอาถามลูกสาวกัน
ครับ
กีตาร์โอเคของต้อม
ครับ
พอเป็นน้ำจิ้มจักหาเพลง
หาเพลง
ไม้อ่อยไฟมันคุณอาจารย์
ไม่ลำปอนี่ <laughs> ไม่อ่อยไฟ โอเคบอกอาจารย์นักดนตรีไม่ เพชรลำเพลินแบน
เอากีตาร์ขึ้นบัส5นะครับกีตาร์ต้องกีตาร์10โดน13ขึ้นบัส5ครับ
เอาในตอนนี้ทั้งเพจพร้อมยังน้ออะไรพร้อมไปครับ ปล่อยมาแล้วเนาะปอเป้ส่งสัญญาณให้พ่อด้วยนะครับปอเป้เบอร์อีสานทีมไลฟ์สดปล่อยสัญญาณมายังครับส่งสัญญาณมา ปล่อยมาแล้วเนาะเอาทักทายพี่น้องทั้งเพจเพชรลำเพลินสุขุมสุขนครับมื่อนี้แจกศิลปิน
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอครับ
สวัสดีครับเอครับผม
ทักทายพี่น้องทั้งเพจหมอลำเพชรลำเพลินนะครับที่อยู่ทางบ้าน
ครับ
นะครับ
นี่คือช่วง เซาเช็ค
กับซาวเช็คหรือเช็คซาวนะครับ
ครับ โอ้ มาเด้อพี่น้องเด้อเดินกันสิเตรียมกันเลยนี่ศาสตร์นี่ จังได้จังจำได้ศาสตร์ผู้ใดผู้ใด
เขียนซื้อไว้หมายไว้
ครับ
ขออนุญาตนะครับ ทางกรรมการท่านเจ้าภาพถือโอกาสนะครับซาวเช็คทุกระบบนะครับ พี่น้องนะครับเมื่อนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับพบกับคู่แฝดโอเอคู่แฝดอีสาน นะครับ
ก็ย้อนว่า ก็ย้อนว่าแห้งลายแต่อาจสิบ่แม่นอายที่พาเจ้าไปฮอดฝั่ง อาจสิเป็นเขาผู้ครองไออาจสิยอมเป็นผู้ชายถึงต้องเสียใจยอมได้เมื่อคนที่อายหา เคยหักน้องสำไอ ไอบอกจากใจว่าหักคือเก่าแต่น้องเลือกเขาคนเก่าต้องยอมจากไป เศษไม้บ่อาจขวางทางโตทวงบ่อาจไปทางใจหลีกทางให้เพื่อนโดนไงคือเขา สิบ่เป็นบ่หักเจ้าไว้อายเข้าใจทางเลือกยากได้ บ่เป็นหยังอ้ายสิรักเขา หักน้องสำได้ เป็นแค่ไม่อ้อยไฟ กับน้อง ได้แต่โตน้องให้ฮักของเจ้าสมหวัง ยอมเป็นผู้แพ้ถึงสิถือไฟสูงกะสร้าง เจ็บเพื่อน้องนางเฮ็ดหยังอ้ายสิเฮ็ดบ่ได้ ให้น้องไปดีให้น้องมีความสุข
ขอบคุณครับ
เด็กในวันนี้เป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า
อายเป็นทุกข์สำใด ก็สิทนเอา อวยพรส่งท้ายคนที่อายฮัก ให้น้องโชคดีกับเขา จากใจคนที่เขาเขาไม่ อ่อยไป
ครับ โอ้หมานน้ำเขา <laughs>
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับ
อ่ะ โอ้ FC ขอบคุณครับ FC
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบพระคุณครับ
โอ้ขอบคุณหลายครับ FC โอ้อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้ง
ขอบคุณครับ
เอาบ่ สิบ่ตีบ่รักเศร้าไว้ อายเข้าใจทางน้องเลือกยางถึงน้ำตาพังบ่เป็นหยังอายสิรักเขา หักน้องสำได้ เป็นแค่ไม่อ้อยไฟ กับน้อง ได้แต่โตรอ ให้หาของเจ้าสมหวัง ยอมเป็นผู้แพ้ ถึงสิถือไฟสูงกะสร้างเจ็บเพื่อน้องนางเป็นหยังอายสิเฮ็ดบ่ได้ ยอมเป็นผู้แพ้
ซาวเช็คครับซาวเช็ค
ถึงสิถือไฟสูงกะสร้างเจ็บเพื่อน้องนางเป็นหยังอายสิเฮ็ดบ่ได้ เจ็บเพื่อน้องนางสุดท้ายอายต้องเฮ็ดให้ได้
ปรบมือนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ
โอ้ยบ่ธรรมดาพี่น้อง
ครับ
พี่น้องต้องรีบเข้ากลุ่มด้วยครับเด้อ
แม่นครับ
แค่เพลงแรกน้ำจิ้ม
ครับ
เพลงนี้ชื่อว่าผลงานเพลง
ไม่ปล่อยไฟครับ
เพลงนี้บ่ต่ำกว่าหลายร้อยล้าน
10 ล้านวิวครับ
พูดหลักพี่น้อง
ครับ ขันมาบ่ท่านเนี่ยไฟใหม่อ่อยได้ครับ
มิฉะนั้นต้องฝ้าวได้พี่น้อง
<laughs>
เอาขออนุญาตพอดีในช่วงซาวด์เช็คครับพี่น้องถือว่าก่อนที่คณะกรรมการท่านเจ้าภาพขออนุญาตเช็คสัญญาณไมค์แป๊บเดียวครับเอาพอดียังครับเอา ท่านพี่โอก่อน
โอครับสวัส